สวัสดีค่ะพี่ๆเพื่อนๆวันนี้พี่กู๊ดพามาชมมะยงชิดที่บ้านพี่กู๊ดเองค่ะ มีอยู่ต้นเดียวนี่แหละค่ะ แต่เธอสามารถเจริญเติบโตและออกผลให้พี่กู๊ดได้ค่ะ พอได้แจกคนข้างบ้านได้คนละ 4-5 ผลค่ะ แบ่งปันกันได้นะคะ พี่กู๊ดชอบกินมะยงชิดเพราะว่ามันมีรสอร่อยค่ะ แล้วก็ฤดูกาลนี้เป็นฤดูกาลผลไม้ฤดูร้อนของประเทศไทยค่ะ มะยงชิดเป็นผลไม้เมืองร้อน และจะออกในฤดูกาลนี้เท่านั้นนะคะ คือในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ถึงเมษายนค่ะ มะยงชิดเป็นไม้ยืนต้น ทรงพุ่ม ขนาดใหญ่ ออกผลผลิตเพียงปีละครั้งเท่านั้นค่ะ การเลือกรับประทานผลไม้ตามฤดูกาลนอกจากจะดีต่อสุขภาพ เพราะชาวสวนจะไม่ต้องใช้สารเร่งโตเร่งผล แถมยังราคาไม่แพงด้วยนะคะ มะยงชิดเป็นผลไม้ที่มีวิตามิน A ช่วยบำรุงสายตา วิตามินซี ช่วยทำให้ผิวพรรณเปล่งปลั่งมีน้ำมีนวลค่ะ แล้วก็ยังมีไฟเบอร์ รวมถึงเบต้าแคโรทีนที่ช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระด้วยค่ะ และรสชาติของมะยงชิดก็อร่อยด้วยค่ะ หวานอมเปรี้ยวนิดๆค่ะ เป็นผลไม้ที่รับประทานแล้วจะรู้สึกสดชื่นค่ะ และยังช่วยเป็นยาระบายอ่อนๆอีกด้วยค่ะ เราสามารถนำมะยงชิดมาทำเป็นผลไม้แปรรูปได้อีกหลากหลายเลยนะคะ อย่างเช่น มะยงชิดแช่อิ่ม แยมมะยงชิด หรือจะปั่นเป็นน้ำผลไม้แบบอิตาเลียนโซดา ก็อร่อยไม่แพ้ผลไม้อื่นๆเลยค่ะ พี่กู๊ดมีข้อสังเกตและข้อแตกต่างระหว่างมะปรางกับมะยงชิดให้พี่ๆเพื่อนๆได้ทราบกันนะคะ อย่างมะปรางนะคะ ผลดิบก็จะสีเขียวออกซีดๆนะคะ แล้วก็มีรสมันค่ะ ส่วนมะยงชิดนั้น ผลดิบจะมีสีเขียวจัดและมีรสเปรี้ยวค่ะ มะปรางส่วนใหญ่แล้วจะมีขนาดเล็กกว่ามะยงชิด แต่มีเมล็ดที่ใหญ่กว่าค่ะ ผลสุกจะมีสีเหลืองนวล บางสายพันธุ์ก็จะมียางนะคะ ส่วนมะยงชิดนั้นส่วนใหญ่ผลจะมีขนาดใหญ่กว่ามะปรางค่ะ แต่มีเมล็ดที่เล็กกว่า ผลสุกจะมีสีเหลืองอมส้มและไม่มียางค่ะ ในท้องตลาดตอนนี้ก็ตกกิโลกรัมละ 80-100 บาท ทั้งสองชนิดเลยค่ะ ตอนนี้ฤดูกาลนี้ที่เมืองไทยมีผลไม้ออกมามากมายเลยค่ะ อย่างเช่นคลิปก่อนๆที่พี่กุ๊กเคยลงไว้ ก็ได้แก่มะม่วง ทุเรียน แล้วก็ยังมีมะปรางและมะยงชิดอีกค่ะ พี่ๆเพื่อนๆเลือกรับประทานผลไม้ได้ตามฤดูกาลเลยนะคะ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆที่ติดตามรับชมคลิปต่างๆในแบบกู๊ดๆค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย มีความสุขกับการรับประทานผลไม้ไทยๆนะคะ